ทบทวนต่อนะครับเรื่อง การหาพื้นที่ผิวและปริมาตรปริซึมนะครับ เขาบอกว่าจงหาพื้นที่ผิวของปริซึมนะครับว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะตามรูป พื้นที่ผิวนะครับของปริซึมพื้นที่ผิวคืออะไรครับ พื้นที่ผิวก็เท่ากับพื้นที่ผิวข้างใช่ไหม บวกใช่ไหมครับ พื้นที่ฐาน เราก็ต้องคูณสองด้านโอเคไหมครับ ที่ฐานสองด้านคราวนี้เราก็ดูว่ารูปนี้มันส่วนที่จะเป็น พื้นที่ฐานหรือว่าหน้าตัดคือส่วนไหนคือส่วน สี่เหลี่ยมคางหมูตรงนี้ใช่ไหม นี่คือฐานใช่ไหมครับ ด้านที่หนึ่งอันนี้คือฐานด้านที่ สองโอเคไหมครับ เนี่ยฐานด้านที่สอง อ่ะเราก็หาพื้นที่ฐานก่อนแล้วกันนะมันง่ายกว่านะ พื้นที่ฐาน ก็เท่ากับ หนึ่งส่วนสองคูณในวงเล็บ สี่เหลี่ยมคางหมูก็คืออะไรครับ ผลบวกของด้านคู่ขนาน ตรงนี้สี่ใช่ไหม ตรงนี้ก็ต้องสี่ด้วยโอเคไหมด้านนี้นะสีน้ำเงินเนี่ยก็ต้องสี่ด้วยนะครับ เท่ากับสี่ด้วยนะครับก็กลายเป็นสี่บวกด้านคู่ขนานด้านนี้คือสิบสอง คูณสูงสูงของสี่เหลี่ยมคางหมูคือเท่าไหร่ครับสิบห้าใช่ไหม คูณสิบห้า ก็ได้เท่ากับเท่าไหร่สิบหก สิบหกก็ตัดใช่ไหม อันนี้สิบหก สองไปตัดเหลือแปด แปดคูณสิบห้าใช่ไหมครับ ได้เท่าไหร่แปดคูณสิบห้าได้เท่าไหร่ครับ อ่าร้อยยี่สิบ ใช่ไหมเนี่ย อ่าใช่นะร้อยยี่สิบ อ่าพื้นที่ฐานนะครับเฉพาะพื้นที่ฐานเราได้เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบใช่ไหม เราก็ไว้ก่อนนะคราวนี้เรามาหาพื้นที่ผิวข้าง ตรงนี้แหละจะยากนิดนึงครับ พื้นที่ผิวข้างก็คือ ผล ผลรวมของเส้นรอบความยาวเส้นรอบฐานใช่ไหมครับความยาวเส้นรอบฐานก็มีอะไรบ้างอ่ะ มีสี่ใช่ไหมสี่ สิบห้าใช่ไหม สี่บวกสิบห้าบวกมาทางนี้ สิบสองใช่ไหม อ่าคราวนี้เราก็ต้องหาทางนี้ ว่าได้เท่ากับเท่าไหร่โอเคไหมครับ ก็ใช้ พีทาโกรัสใช่ไหมครับ พีลบนะเพื่อให้มันเห็นชัด อ่าเราก็ลากเส้นป่ามาตึ๊ดตึ๊ด ให้มาตั้งฉากใช่ไหมครับ พอตั้งฉากปุ๊บ อ่าตรงนี้ยาวเท่ากับสี่ใช่ไหมครับทั้งหมดนี่คือสิบสอง ส่วนที่เหลือนี่คือแปด ตรงยาวเส้นสีน้ำเงินนี้ก็เท่ากับสิบห้าข้างล่างใช่ไหมครับ ครับสิบห้า แปดก็เข้าสู่พีทาโกรัสเพื่อหา ด้านที่เหลือนะครับ ได้กับเท่าไหร่ สิบห้า แปด อ่าด้านที่เหลือก็คือสิบเจ็ดนะครับเลขชุดพีทาโกรัสโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็กลายเป็นบวกสิบเจ็ด เสร็จแล้วก็พื้นที่ผิวข้างก็คือไงครับความยาว ของเส้นรอบฐานใช่ไหมครับคูณสูงสูงก็คือสูงของพีระมิดอ่าสูงของปริซึมปริซึมสูงเท่าไหร่ สิบสองใช่ไหม ก็ไปคูณสิบสองครับ อ่าเราก็ได้พื้นที่ผิวข้างมา เท่ากับ คูณกันไปตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดข้างในก็เป็นเท่าไหร่ครับ สิบสอง ยี่สิบเจ็ดบวกสิบเจ็ดบวกสี่ครับคูณสิบสอง ก็ได้เป็นเท่าไหร่ห้าร้อยเจ็ดสิบหกไหม ห้าร้อยเจ็ดสิบหก โอเคไหมครับแล้วก็ไปบวกกับพื้นที่ฐาน ก็ต้องคูณสองด้านเนี่ยพื้นที่ฐานก็สี่เหลี่ยมคางหมูมีสองด้านก็เอาหนึ่งร้อยยี่สิบไปคูณสอง ครับก็บวกสองร้อยสี่สิบ ก็จะได้เท่ากับทั้งหมดก็คือ แปดร้อย สิบหกใช่ไหมห้าร้อยเจ็ดสิบหกบวกสองร้อยสี่สิบเท่ากับแปดร้อยสิบหกหน่วยก็เป็น ตารางนะครับอันนี้ไม่ไม่ได้กำหนดมาก็เป็นตารางหน่วย อ่านะตอบแปดร้อย สิบหกตารางหน่วย ตัวอย่างต่อไปอ่ะนี่ไม่ยากใช่ไหมจงหาพื้นที่ ผิว ของปริซึมมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ พื้นที่ผิวใช่ไหมครับ ก็สูตรเหมือนเดิมนะเท่ากับพื้นที่ผิวข้างนะครับ บวกด้วย พื้นที่ฐาน ก็คูณนะครับเพราะมีสองด้านนะครับสามไอ ตัวเขาเรียกนะหน้าตัดใช่ไหมพื้นที่หน้าตัด ก็มีสองด้านหรือพื้นที่ฐานมีสองด้านอ่ะคราวนี้เราก็ดูนะครับพื้นที่ฐาน ปริซึมตัวนี้พื้นที่ฐานเป็นรูป รูปอะไรเอ่ย มองดูดิน่าจะพื้นที่ฐานตรงฐานน่าจะเป็นรูปอะไรครับ รูปนี้ไหม สี่เหลี่ยมคางหมูนี่ไหมครับ ใช่นะ อ่านี่ก็ตึ๊ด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 ลงมานะ โอเคไหมมีสองด้านเนี่ยครับ ก็เอาอีกแล้วพื้นที่ผิวข้าง <laughs> ใช่ไหมครับเอาเราเริ่มที่พื้นที่ผิวข้างก่อนก็ได้นะครับพื้นที่ผิวข้างก็คือเส้นรอบ ผลรวมของเส้นรอบฐานทั้งหมดใช่ไหมครับฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูก็มีเท่าไหร่ยี่สิบเก้า สิบสอง ด้านนี้ยาวเท่าไหร่ครับเนี่ยด้านนี้ก็คือยี่สิบเนี่ยเท่ากับด้านนี้ตรงนี้ก็คือยี่สิบ ก็กลายเป็นยี่สิบเก้าบวกสิบสองใช่ไหมครับบวกยี่สิบแล้วก็บวกด้านนี้ เส้นสีม่วงนี่นะ บวกด้านนี้ที่เราไม่รู้ถูกไหมครับพอไม่รู้ปุ๊บเราก็เล่นลากเส้นป่ามา พี่ขยายใหญ่นะเราก็ลากเส้นป่ามาตรงนี้ตึ๊ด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  ปึ้งตั้งฉากใช่ไหม ฝั่งนี้ก็ยาวเท่ากับตรงนี้ใช่ไหมก็คือสิบสอง โอเคไหมครับฝั่งนี้ก็คือยาวเท่ากับ ยี่สิบ ใช่ไหมครับ แต่ยาวทั้งหมดมันคือยี่สิบเก้า ยี่สิบลบออกอ่ะยี่สิบเก้าลบออกสิบตรงนี้ก็เหลือเก้าเป็นไงสามเหลี่ยมมุมฉากสีม่วงปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บด้านนี้สิบสองด้านนี้เก้าด้านที่เหลือเท่าไหร่เลขชุดพีทาโกรัส เก้า สิบสอง ด้านที่เหลือคืออะไร สาม สี่ ห้าคูณสามทั้งหมดเก้า สิบสอง อันนี้ห้านะสิบห้าโอเคไหมด้านนี้ก็คือสิบห้า โอเคไหมครับเพราะงั้นด้านที่เหลือของเส้นรอบ ความยาวเส้นรอบฐานก็คือสิบห้า แล้วคูณสูงสูงพีระมิดได้เท่าไหร่ครับ สูงพีระมิดคือตัวไหน ตัวนี้ใช่ไหมยี่สิบก็คูณยี่สิบ อ่าแล้วก็บวกพื้นที่ฐานก็คือ สี่เหลี่ยมคางหมูนะครับเศษหนึ่งส่วนสอง คูณนะผลบวกของด้านคู่ขนานด้านคู่ขนานคือตรงไหน เอาสีเขียวนะครับด้านคู่ขนาน ของสี่เหลี่ยมคางหมูนี่ก็คือ ยี่สิบเก้าถูกไหม ถูกไหมครับ ถูกไหมเนี่ย บวกกับ ยี่สิบใช่ไหมด้านคู่ขนาน ก็กลายเป็นยี่สิบเก้าบวกยี่สิบเสร็จแล้วคูณสูงของสี่เหลี่ยมคางหมูสี่เหลี่ยมคางหมูนี้สูงเท่าไหร่ สี่เหลี่ยมคางหมูนี้สูงเท่าไหร่ อ่าสูงสิบสองคือตรงนี้ไงเนี่ยความสูงตรงนี้ใช่ไหมครับ ก็คือสิบสองนะครับ ก็คูณสิบสองไปแค่นั้นเอง ตุ๊ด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 คูณกันไปคูณมาในวงเล็บนี้ก็บวกกันได้เท่าไหร่ เจ็ดสิบเก้าใช่ไหม คูณกับยี่สิบนะครับก็กลายเป็นเจ็ดสิบเก้าคูณยี่สิบ บวกกับนะครับ อันนี้ก็สองตัดกับหก นะครับ ยี่สิบเก้าบวกยี่สิบก็เป็นสี่สิบเก้า สี่สิบเก้า คูณกับ อ้าวนี่ลืมคูณสูงใช่ไหม ถูกไหมพื้นที่ฐานอ่าเศษหนึ่งสองคูณผลคูณของด้านอ่าคูณสอง เพราะมันมีสองด้านโอเคไหมลืมคูณสองนะครับ ก็กลายเป็นสี่สิบเก้า คูณกับสิบสองครับสี่สิบเก้าคูณสิบสองโอเคไหม เจ็ดสิบเก้าคูณยี่สิบ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบบวกกับสี่สิบเก้าคูณสิบสองได้ห้าร้อยแปดสิบแปดรวมกันได้เท่ากับ สองพันแปด ตารางหน่วย โอเคไหมครับ ก็ตอบ สองพันหนึ่งร้อยแปด นะครับตารางหน่วยนะครับ สองพันหนึ่งร้อยแปด ตารางหน่วย ต่อไปเป็นแบบโจทย์ปัญหาเขาบอกว่าถ้าต้องการทำกล่องกระดาษทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากโดยใช้กระดาษกาวปิดรอยต่อให้ได้กล่องมีขนาดกว้างห้าเซนติเมตรยาวยี่สิบเซนติเมตรสูงแปดเซนติเมตร และมีฝากล่องพอดีขอบจะต้องใช้กระดาษทำกล่องอย่างน้อยกี่ตารางเซนติเมตร วาดวาดรูปเนี่ย อ่าอันดับแรกเราก็วาดรูปเขาบอกว่าไงครับ มีกล่อง นะครับกระดาษทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากอ่า โดยเขาบอกว่ามีขนาดกว้างห้ายาวยี่สิบใช่ไหม สูงแปดอ่า สูงแปด กว้างแค่ห้าก็ประมาณนี้ เสร็จแล้วเขาบอกว่ายาวยี่สิบอ่าพี่ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ แบบตรงนี้ก็คือห้าใช่ไหม ตรงนี้แปดตรงนี้คือยี่สิบ นะเขาถามว่า เขาถามว่าไงวะ เขาถามว่ากล่องกระดาษสี่เหลี่ยมมุมฉากขนาดเท่านี้ ปึ๊บแล้วมีฝากล่อง พอดีขอบต้องใช้กระดาษทำกล่องอย่างน้อยกี่ ตารางเซนติเมตรเอาใช้กระดาษทำกล่องเลยใช้กระดาษทำกล่องก็คือ พื้นที่ผิวทั้งหมดใช่ไหมเพราะใช้กระดาษทำกล่องไงแสดงว่าหาพื้นที่ผิวทั้งหมด ก็คือหาพื้นที่ผิวนั่นเองเท่ากับพื้นที่ผิวข้าง บวกด้วย พื้นที่ฐาน พื้นที่ฐานก็สองด้านก็คูณสองนะครับ โอเคไหมอ้าวเราก็มองดูตรงไหนเป็นฐาน ก็น่าจะด้านนี้ไหมเป็นฐาน ก็จะคู่อีกด้านหนึ่งนะตึ๊ดตึ๊ดเส้นป่าลงมานี้ อ่าตรงนี้ก็เป็นฐานเหมือนกัน ฐานสองด้านโอเคไหมครับ เราก็หาสิ่งที่ยากก่อนก็คือหาพื้นที่ผิวก่อนแล้วกัน นะครับก็จะได้พื้นที่ผิวก็คือ ผลรวมของความยาว ฐานใช่ไหม รอบรอบฐานความยาวรอบฐาน อันนี้ยาวแปดด้านนี้ก็แปดด้วยอันนี้ยาวห้าด้านนี้ก็ห้าด้วยแค่นั้นเองใช่ไหมก็กลายเป็นเท่าไหร่ครับ แปดบวกห้าบวกแปดบวกห้า นะครับแล้วก็คูณสูงของปริซึมนะครับความสูงของปริซึมก็คือยี่สิบนะครับก็คูณยี่สิบแล้วก็บวกพื้นที่ฐานฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็กว้างคูณยาวห้าคูณแปด โอเคไหมครับเสร็จแล้วก็ คูณสองเพราะว่ามีสองด้านนะครับ ฐานมีอยู่สองด้าน ก็ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ห้าบวกห้าเป็นสิบ แปด แปดบวกแปด สิบหกก็เป็นยี่สิบหกคูณสองเท่ากับสามสิบหก ถูกไหมเนี่ย อ่ายี่สิบหก อ่ะตรงนี้ความสูงเท่ากับยี่สิบนะอ่าไม่ใช่สองนะยี่สิบโอเคไหม อันนั้นบวกกันก็กลายเป็นยี่สิบหกใช่ไหม คูณยี่สิบบวกใช่ไหมแปดห้าสี่สิบ สี่สิบคูณกับสองใช่ไหมครับ ก็ได้เท่ากับยี่สิบหก สอง สาม สอง ไอ้ไม่ใช่ยี่สิบหก สองเป็นห้าสิบหก ไอ้ห้าร้อยยี่สิบเอ่อยี่สิบหก สองเป็นห้าสิบสองก็เป็นห้าร้อยยี่สิบ แล้วก็บวกสี่ สี่สิบคูณสองก็แปดสิบอ่ารวมกันนะครับได้เท่ากับหกร้อย ตารางเขากำหนดเป็นอะไรครับเซนติเมตรไหม หน่วยเป็นเซนติเมตรนะตามโจทย์ก็ตอบเท่ากับหกร้อย ตารางเซนติเมตรไม่ยากนะครับ ข้อต่อไปเขาบอกอ่างเก็บน้ำทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากยาว ยี่สิบ เมตรอ่าพี่ก็เอารูปมานะ ยาว ยี่สิบ เมตรนะยาว ยี่สิบ เมตร เขาบอกกว้าง สิบสอง เมตร ตรงนี้ สิบสอง เมตร นะครับถ้าต้องการเก็บน้ำไว้ในอ่าง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ลูกบาศก์เมตรเก็บน้ำในอ่าง หนึ่งพัน เก้าร้อยยี่สิบ ลูกบาศก์เมตรนี่คืออะไรปริมาตรถูกไหมครับ น้ำจะมีความสูงจากก้นอ่างเท่าไหร่อ่านี่ก็ไม่ยากไงสูตรการหาปริมาตรก็คืออะไรครับ ปริมาตรปริซึมก็คือ พื้นที่ฐานถูกไหม คูณสูงใช่ไหมครับ อ่าฐานคืออะไรอ่ะ ฐานคืออะไรครับตรงนี้ หืม ฐานคืออะไรดี ฐานก็คือตรงส่วนนี้ใช่ไหม พี่เอาฐานตรงส่วนนี้ก็ได้ถูกไหมเอามาถึงนี่นะ ลากเกินปุ๊บนี่ไงหนึ่งอันใช่ไหม แล้วก็ข้างบนนี้อันหนึ่งโอเคไหมครับ ข้างบนนี้อีกอันหนึ่ง ใช่ไหมเพราะปริซึมคือฐานมันต้องมีขนาดเท่ากัน ทั้งสองฝั่งนะครับเพราะฉะนั้นพื้นที่ฐานก็ได้เท่ากับ สี่เหลี่ยมผืนผ้าก็คือสิบสองคูณยี่สิบ เสร็จแล้วคูณสูงก็คือโจทย์ <coughs> โจทย์ให้หาว่าก้นอ่างสูงเท่าไหร่ก็คือตรงนี้ไง สูงตรงนี้ที่เขาให้หานะครับก็คือสูงของปริซึมนั่นเอง ใช่ไหมครับ อ่าแล้วคูณสูงไว้ ปริมาตรกำหนดมาเท่ากับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ อ่าตรงนี้ก็เป็น หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ใช่ไหมปริมาตรเท่ากับพื้นที่ฐานคูณสูงก็ย้ายข้างเท่านั้นเองใช่ไหมครับ อันนี้สิบสองคูณยี่สิบก็คือ สองร้อยสี่สิบ อ่าเพราะฉะนั้นสูง สูงย้ายข้างก็เป็น หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ส่วนด้วย สองร้อยสี่สิบ นะครับก็ตัดศูนย์ หนึ่งร้อยเก้าสิบสองหารยี่สิบสี่ครับเพราะงั้นสูงก็ได้เท่ากับแปดใช่ไหมแปดคูณ ยี่สิบสี่ได้กับหนึ่งร้อยเก้าสิบสองเพราะฉะนั้นจะสูงเท่ากับแปดเมตร ข้อต่อไปก็บอกว่าคลองส่งน้ำชลประทานนะครับมีหน้าตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะ เนี่ยสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ ตามนี้เลยนะ ดังรูปนะครับ สร้างการสร้างคลองยาวสิบสองกิโลเมตรอ๋อแสดงว่าตรงนี้ยาวเนี่ยนะสร้างคลองยาวไปเนี่ยสิบสองกิโลเมตร นะครับตามรูปก็คือมันเป็นไงสี่เหลี่ยมคางหมูมันมีด้านนี้ห้าเมตร ด้านนี้สามเมตรอันนี้เขาบอกว่าคลองยาวสิบ อ่าสิบสองกิโลเมตรเราก็ทำเป็นเมตรก็คือสิบสองคูณ กิโลก็คือ หนึ่งพัน ใช่ไหม คูณ หนึ่งพัน เนี่ยคือความยาวของมันโอเคไหมครับจะต้องขุดดินออกไปคิดเป็นปริมาตรเท่ากับ หนึ่งแสนหกหมื่น ลูกบาศก์เมตร คลองนี้มีความลึกโดยเฉลี่ยกี่เมตรอ่าก็ให้หาความลึกเนี่ยครับ ความลึกโดยเฉลี่ยกี่เมตร ปริมาตรกำหนดมาให้นะครับ ก็เข้าสูตรเลยใช่ไหมครับ ปริมาตรเท่ากับ พื้นที่ฐาน คูณสูงโอเคไหมครับ พื้นที่ฐานคูณสูงปริมาตรก็คือ หนึ่งแสนหกหมื่น ก็เท่ากับพื้นที่ฐานคือเท่าไหร่ เขาบอกฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูไหม พื้นที่ฐานมีแต่สี่เหลี่ยมคางหมูนะที่เราทำนะครับมันก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลบวกของด้านคู่ขนานด้านคู่ขนานคือตรงนี้ใช่ไหมครับ ห้าบวกกับ แปดใช่ไหม เสร็จแล้วคูณความสูงของคางหมู ความสูงของสี่เหลี่ยมคางหมูได้เท่าไหร่ ความสูงของสี่เหลี่ยมคางหมูก็คือตรงนี้ใช่ไหม มาถึงตรงนี้นี่เองก็คือส่วนลึกที่เขาให้หาใช่ไหมอ่าพี่ก็คูณลึกไว้นะ เสร็จแล้วพื้นที่นี้ก็ไปคูณอะไรครับถึงจะได้ปริมาตร คูณความสูงของ พีระมิดพีระมิดนี่สูงเท่าไหร่ อันนี้พีระมิดปริซึมโอ้โหจะไปเรื่องพีระมิดนะ <laughs> ปริปริซึมสูงเท่าไหร่ นี่ไงส่วนสูงของปริซึม โอเคไหมสิบสองคูณหนึ่งพัน นะครับ
แปดมาจากไหนอะ
ฮะ
ตรงห้าบวกแปด
เอากระด้านตรงข้ามไอ้ไม่ใช่ ผมบวกของด้านคู่ขนานเนี่ย ด้านคู่ขนานอ่าพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูก็คือเศษหนึ่งสองคูณผลบวกของด้านคู่ขนาน ด้านคู่ขนานของสี่เหลี่ยมคางหมูก็คือนี่ไง ห้าบวกกับสามโอเคไหมนี่ด้านคู่ขนาน อ้าวไม่ได้แปดอ๋อแปดมันยังไงใช่ไหมโอเคโอเคผิดพลาดผิดพลาด ก็เป็น ห้าบวกกับ สามโอเคนะครับเสร็จแล้วความสูงของปริซึมตัวนี้ก็คือ สิบสองคูณหนึ่งพันก็คือหนึ่งหมื่นสองพันโอเคไหม คูณหนึ่งหมื่นสองพัน นะครับแค่นั้น อ่ะ ห้าบวกสามเป็น แปด แปดตัดกับสองเหลือสี่ โอเคไหมครับ แปดตัดกับสองเหลือสี่เพราะงั้นย้ายข้างลึก เขาให้หาความลึกอยู่นะลึกก็เท่ากับเท่าไหร่อ่ะย้ายข้างก็เป็นหนึ่งแสนหกหมื่น ส่วนด้วยสี่แล้วคูณด้วยหนึ่งหมื่นสองพันใช่ไหมครับ ใช่ไหมย้ายข้างถูกนะ อ่ะก็ตัดศูนย์ทิ้งไป ตึกตึกตึกตัดศูนย์ไปเรื่อยนะปึ๊บปึ๊บสี่ตัดสิบหกได้สี่ก็เป็นสี่สิบ สี่สิบ ใช่ไหม ไม่ได้สี่สิบอ่ะ สิบสองตัดได้ไหม ตัดได้ไหม พี่ตัดถูกไหมเนี่ย ก็เป็นสี่สิบ สี่สิบส่วนสิบสอง ใช่ไหมครับ สี่สิบส่วนสิบสอง ใช่ไหมเอาสี่ตัด สี่สิบเป็นสี่สิบ สี่สามสิบสองโอเคไหมเป็นสิบส่วนสามก็ได้เท่ากับ สามจุดสามสาม ใช่ไหม สิบส่วนด้วยสามก็คือ สามจุดสามสาม เพราะฉะนั้นความลึกนะครับของ การสร้างคลองตัวนี้นะครับเท่ากับ สามจุดสามสาม หน่วยก็เป็นอะไรครับเมตรใช่ไหม ตัวอย่างข้อต่อไปนะเขาบอกว่าบ้านของตั้มนะมีลักษณะเป็นลูกบาศก์ลูกบาศก์ก็คืออะไร มันเท่ากันหมดเลยอะ หก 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 สี่ด้านนะครับลูกบาศก์ก็คือ เขาบอกยาวด้านละหกลูกบาศก์ก็คือนี่ฮะ พี่ขออนุญาตวาดให้มันเป็นเหลี่ยมหน่อย อ่าลูกบาศก์มันก็คือหก หก หก หกคือเท่ากันทั้งสี่ด้านไง คือลูกบาศก์โอเคไหม ครับเสร็จแล้วเป็นไงหก หกไม่พอคือตรงนี้มาอีก ปืบ ปืบ ปืบอันนี้ก็สูงด้านนี้หกคือหกทุกด้านนะพูดง่าย นะครับ เสร็จแล้วเขาบอกว่าตั้มต้องการทาสีโดยรอบและตั้งใจจะทาสีทั้งหมดสองรอบนะครับทาสีทั้งหมดสองรอบ ทาสีทั้งหมดสองรอบไม่ใช่เดชานะนี่ก็เป็นตั้มใช่ไหม ตั้มจะต้องทาสีบ้าน กี่กระป๋องถ้าสีทาบ้านหนึ่งกระป๋องนะครับสามารถทาได้เท่ากับ สามสิบตารางเมตร เพราะฉะนั้นทาสีบ้านก็คืออะไรอ่ะหาพื้นที่อะไร ทาสีทั้งหมดเลยอ่ะ เนี่ยทาสีรอบนอกหมดเลยนะ นี่ครับตั้มต้องการทาสีภายนอกของบ้าน โอเคไหม ก็ต้องหาพื้นที่อะไร ผิวข้างถูกไหมไม่เอาฐานไง เพราะนั้นเขาหาพื้นที่ ผิวข้างอ่าผิวข้างของลูกบาศก์นี้ก็เท่ากับความยาวใช่ไหม ความยาวรอบฐาน คูณความสูงเนี่ยความสูงของปริซึมตัวนี้ ความยาวรอบฐานก็คือเท่าไหร่ล่ะนี่ไง หกบวกหก บวกหกบวกหกโอเคไหมนี่คือฐานนะ ฝั่งตรงข้ามก็คือตรงนี้ไหมที่เป็นฐาน โอเคไหมมันก็กลายเป็นหกบวกหกบวกหกบวกหกหรือหกคูณสี่ก็ได้นะครับหกสี่ก็ยี่สิบสี่ใช่ไหม แล้วไปคูณความสูงของปริซึมปริซึมสูงเท่าไหร่ก็สูงเท่ากับหก ก็คูณหกก็คือยี่สิบสี่คูณหก ก็จะได้พื้นที่ผิวข้างออกมาเท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ตาราง หน่วยเป็นอะไรครับนี่เมตรอ่ะตารางเมตร ตอบตรงนี้เลยได้ไหมพื้นที่ผิวข้างเท่ากับตรงนี้ เสร็จแล้วนี่ไงเขาบอกว่าทาทั้งหมด สองรอบอย่างไรก็ทาพื้นที่เดิมเนี่ยสองรอบก็เป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่คูณสองครับพื้นที่ที่ต้องทาทั้งหมดก็กลายเป็น สองร้อยแปดสิบแปด ตารางเมตร เสร็จแล้วโจทย์บอกว่านะครับ โจทย์บอกว่าสีหนึ่งกระป๋องอะนะ สีหนึ่งกระป๋อง หนึ่งกระป๋องเป็นไงทาได้เท่าไหร่ครับ สามสิบ ตารางเมตรใช่ไหม อ่าหนึ่งกระป๋องมันได้สามสิบตารางเมตรเพราะงั้นสองร้อยแปดสิบแปด ตารางเมตรจะได้กี่กระป๋องมันก็ได้เท่ากับสองร้อยแปดสิบแปดหารด้วยสามสิบใช่ไหมครับ <coughs> หารออกมามันก็ได้ เก้าจุดหก เก้ากว่ากว่า เก้าจุดหก กระป๋อง โอเคไหม เก้าจุดหก กระป๋องโจทย์ถามว่า ต้องใช้สีอ่ะ ทาบ้านทั้งหมดกี่กระป๋อง เราก็ต้องซื้อมาสิบกระป๋องใช่ไหมมันใช้จริงแค่เก้ากระป๋องกว่าๆใช่ไหมเราก็ต้องซื้อมาสิบกระป๋องถึงจะเพียงพอนะครับ อ่าต่ออีกข้อหนึ่งเขาบอกว่าสระน้ำแห่งหนึ่งนะครับมีขนาดภายในยาวสามสิบเมตรกว้างสิบห้าเมตร พื้นสระเอียงลาดลงจาก ระดับตื้นที่สุด หนึ่งจุดห้า เมตรไปสู่ระดับลึกสุดสามเมตรดังรูป จงหาว่าสระนี้มีพื้นที่ผิวภายในทั้งหมดเท่าใด พื้นที่ผิวภายในทั้งหมดเท่าใด อ่ะมาดูนะครับเขาบอกสระน้ำแห่งหนึ่งนะมี ขนาดยาวสามสิบเมตรกว้างสิบห้านะครับพื้นสระเอียงจากระดับตื้นคือ หนึ่งจุดห้า ไปถึงสามเมตรตามรูปเลยนะ จงหาพื้นที่ผิวข้างภายในเท่ากับเท่าไหร่พื้นที่ผิวข้างภายในก็มีอะไรบ้างตรงนี้ใช่ไหมหนึ่งอันนะสีแดงนี่นะ ตรงนี้หนึ่งแล้วใช่ไหม ปึ๊บมันก็คือ หนึ่งจุดห้า ใช่ไหมพี่ก็ใส่ หนึ่งจุดห้า แล้วตรงนี้เท่าไหร่สิบห้าใช่ไหม โอเคไหมสิบห้าใส่อีกฝั่งหนึ่งก็คือตรงนี้ พื้นที่ผิวข้างมันนะนะ ปึ๊บมาถึงเนี่ยนะ อ่ามันก็คือสามกับสิบห้าโอเคไหม ใช่ไหม เสร็จแล้วก็อีกข้าง ก็มีตรงฟากนี้ใช่ไหมครับ ฟากตรงนี้สีน้ำเงินเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนี่ ใช่ไหมครับ อ่านะสองอันดิสองฝั่ง ตึ๊บมันก็คือยาวเท่าไหร่ ตรงนี้สามสิบ ใช่ไหมครับ สามสิบตรงนี้ หนึ่งจุดห้า ตรงนี้เท่ากับสาม โอเคไหม ใช่ไหม ใช่ไหมใช่นะ เสร็จแล้วมันมีสองอันใช่ไหมอันนี้ต้องคูณสองใช่ไหม คูณสองอ่าเพราะฉะนั้นเราก็ได้แล้ว พื้นที่ก็เอาตรงนี้ก่อนนะพื้นที่ก็เท่ากับสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็ หนึ่งจุดห้า คูณกับสิบห้านะครับ คูณกันได้เท่าไหร่ ยี่สิบสองจุดห้าใช่ไหมมันได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าก็เป็น ยี่สิบสองจุดห้า เสร็จแล้วอันนี้พื้นที่ตรงนี้ก็ได้เท่ากับ ไอ้ไม่ไม่ หนึ่งจุดห้า คูณสิบห้าอ่าถูกแล้วอันนี้กลายเป็นสามคูณสิบห้า สิบห้า สามเป็นสี่สิบห้าเสร็จแล้วตรงนี้ก็เป็น สี่เหลี่ยมคางหมูก็คือ เศษหนึ่งส่วนสองคูณผลบวกของด้านคู่ขนานด้านคู่ขนานคืออะไร หนึ่งจุดห้า บวกกับสาม ใช่ไหมครับ ก็เป็น หนึ่งจุดห้า บวกกับสาม คูณสูงของ คางหมูก็คือตรงนี้สามสิบ นะคูณสามสิบ แล้วก็มีสองด้านใช่ไหม ก็คูณสองเข้าไปอีก อ่า ใช่ไหมครับ สองก็ตัดสองก่อนนะตึ้งตึ้ง หนึ่งจุดห้า คูณสามได้ สี่จุดห้า สี่จุดห้า คูณ สามสิบ สี่ห้า สาม เป็นหนึ่งร้อยสามสิบห้าใช่ไหม หนึ่งร้อยสามสิบห้า ใช่ไหม ใช่ไหมครับ สี่จุดห้า คูณสามสิบได้ สิบสามจุดห้าดิใช่ไหม
หนึ่งจุดห้าบวกสาม สี่จุดห้าครับ แล้วก็คูณสามสิบ
หนึ่งจุดห้ามองเห็นไหม หนึ่งจุดห้า บวกกับ หนึ่งจุดห้า บวกกับสามเป็น สี่จุดห้า สี่จุดห้า ไปคูณสามสิบได้เท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า อ่าพื้นที่ทั้งหมดก็คือ ยี่สิบสองจุดห้า บวกกับใช่ไหม สี่สิบห้า บวกกับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ถูกไหมเนี่ย ได้เท่าไหร่
ร้อยสองจุดห้า
อ่า หนึ่งร้อยสองจุดห้า นะครับตอบ หนึ่งร้อยสองจุดห้า โอเคอันนี้บวกสี่สิบห้าเป็นเท่าไหร่สิบต้นหนึ่ง เจ็ดเป็นแปดร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ บวกกับ ยี่สิบสองจุดห้าใช่ไหมห้า สองเป็นสิบห้า สองร้อยสองจุดห้า อ่าประมาณนี้โอเคไหมครับอันนี้เราซ้อมนะเราซ้อมก่อนที่จะเข้าสู่ข้อสอบจริง <laughs> เราซ้อมมือนะครับ ซ้อมฝึกในการหาพื้นที่ผิวแล้วก็ปริมาตร